สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอเคครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมาชวนสมาชิกนะครับมาฟังประสบการณ์เกี่ยวกับหาคนหารซื้อที่ดินแปลงใหญ่นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับผม ซึ่งเราอาจจะขออนุญาตไม่ประสงค์จะออกนามคุณพี่นะครับผม โอเค
ได้ ได้ครับ
มาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับเอ่อคุณพี่ไปเจอโปรเจกต์นี้ได้ไงแบบไปเจอมาแล้วแบบรู้สึกยังไงกับการที่ถูกใจที่ดินผืนนี้แล้วก็มานำเสนอยังไงฮะ
อ๋อ ได้ครับ เริ่มต้นนะครับ โดยใน ในโปรเจกต์ตัวเองเนี่ย เราอยากได้ที่ดินประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้โจทย์ตัวเองไว้ว่าต้องขับรถไม่เกิน สาม ชั่วโมงจากกรุงเทพ แล้วก็ที่ดินเนี่ยขอมีน้ำมีไฟสะดวก
ครับ
แล้วก็ติดถนนหน่อย แล้วก็ถ้าได้แบบไม่ต้องถมด้วยจะดีมาก
อือฮึ
นะครับผม แล้วก็เราก็หา หา หาละแวกใกล้ๆตาม area ที่เราต้องการนะครับ ก็ตอนแรกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกราชบุรี นครปฐม หรือภาคกลางอะครับกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ก็พอไปขับรถไปดูเรื่อยๆประมาณทุกครั้งที่ไปเนี่ย ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยจะยังไม่ได้ครบตามโจทย์ของเรา
ครับ
ขาดตรงนั้นบ้าง ขาดตรงนี้บ้างนะครับ
ครับ
อ่า บาง บางแปลงสวยครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในชุมชน
อา
บางแปลงสวยอยู่ชุมชน แต่ว่าแบบ อ่า ต้องถมเยอะ
ใช่
ค่าถมแพงกว่าค่าที่
เพราะ อืม โอ้ใช่โลกโลกความเป็นจริงมันมักจะเป็นอย่างงี้เนาะมันขาดตรงนู้นขาดมุมนี้
ใช่ครับ ครับ ทีนี้พอไปเจอแปลงเนี้ยครับ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย แปลงนี้ชอบ สวยครบเลยตามที่เราบอกเลย ไม่มีข้อติเลย
อือฮึ
นะครับ แล้วทีนี้ก็ราคาก็รู้สึกว่า
บอกราคาได้ครับ
ยังไม่ อ่า ราคาตั้งไว้ประมาณ สองแสนสอง
อือฮึอืม
อ่า สองแสนสอง แล้วทีนี้เราก็เลยมองว่าเราอยากได้ประมาณสองไร่
ครับ
นะครับ แล้วก็ประมาณ สี่แสน กว่าบาท ทีนี้เราก็ เอ๊ะ ทำยังไงให้มันได้ถูกลงกว่านี้ ไอเราเป็นคนที่เหมือนกับ ถ้าจะซื้อนิดเดียวแล้วเราก็ต่อใครไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยมี ก็เลยมีเพื่อนแนะนำว่าซื้อเขาเยอะๆ
ครับ
แล้วก็อะไรไงอะ ก็ต่อราคาเขา ก็เลย ก็เลยเหมือนกับว่าลองถามทางเจ้าของก่อนว่าถ้าเราขอเหมาสักหกแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
จะให้เราได้เท่าไหร่
ครับโดยเบื้องต้นนี่เจ้าของเขาขายยกแปลงไหมหรือว่าเขาก็ขายแบ่งอยู่แล้ว
อ่า เขาขายแบ่งอยู่แล้วครับ แต่พอซอยแบ่งเราก็จะรู้ว่าที่ดินที่ซอยแบ่งเนี่ยมันจะอัพราคาขึ้นมาจากการยกแปลง
อ๋อ ครับ
เพราะส่วนใหญ่เราเจอ อ่า สมมติไร่ละแสนเงี้ย แต่ต้องยกแปลง สิบห้า ไร่ ยี่สิบ ไร่
ครับ
แต่พอเหลือเป็นไร่เดียวมันก็กลายเป็นอีกเกือบเท่าตัวเลยที่ดินที่เราเจอกันซะส่วนใหญ่อะครับ
อือฮึ
ทีนี้เราก็เลยอยากจะให้ราคามัน drop ลงมาใน ในลักษณะที่เราซื้อง่าย ตัดสินใจง่าย แล้วก็คิดว่าเอาไปหาเพื่อนแจมเนี่ยน่าจะง่ายด้วย
ครับ
เพราะว่าก็ตอนเริ่มต้นหาเนี่ยก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เหมือนมีโจทย์เดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวไปด้วยกัน
ครับผม
อ่า แต่ทีนี้พอถึงเวลา ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนที่โจทย์เดียวกันที่เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์เขา
อือฮึ
แต่มาได้เพื่อนในกลุ่มของแอดมินเนี่ยนะครับ
ครับผม
อ่า มาลงแปลงนี้ด้วยกัน
อือฮึ อันนี้คือได้
จากการที่
ได้ ได้หลังจากมาโพสต์ไหมครับ หรือว่า อ่า รู้จักกันก่อนพูดคุยหลังไมค์อะไรยังไง หรือว่ามา มาโพสต์แล้ว
ได้หลังจากมาโพสต์ครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
อ๋อ โอ้โฮเยี่ยมเลยครับผม
นะครับเราก็เลยเอา เราก็ survey ที่ดินเสร็จแล้ว เราก็คิดว่าที่ดินแปลงเนี้ยตอบโจทย์เราทั้ง ทั้งทุกข้อแล้ว เราก็เลยลองมาโพสต์ดู
ครับ
นะครับ ก็เริ่มมีคนมาสนใจ สนใจก็ชวนกันไปดู
ครับ
พอชวนกันไปดูทุกคนก็จะ ก็จะตอบโจทย์เหมือนกันคือใช่อย่างที่อยากได้
อือฮึ เยี่ยมเลยครับ
อ่าทีนี้ อ่าทีนี้ก็เลย
อืม
เลยต่อราคาจริงจังแล้ว
ครับ
ตอนแรกถามเขาก่อนว่าได้ไหม ถ้าสมมติเราเอาเยอะคุณลดให้เราไหม แต่ว่ายังไม่ขอตัวเลขเพราะว่า เหมือนกับเป็นคนที่ถ้า ถ้าต่อราคาตัวเลขสุดๆแล้ว ต้องซื้อเขา
ครับ
ถ้าต่อได้เราต้องเอา
อือฮึ ใช่
อ่า ตอนแรกก็ยังไม่ได้ต่อแต่รู้ว่าเขาลดให้
อือฮึ
โอเค นี้ก็เริ่มมาโพสต์ โพสต์เสร็จแล้วก็เลย ต่อราคาที่ ต่อราคาจนเรา เราได้ราคามา จากนั้นเราก็เอามาเฉลี่ยกัน
ครับ
อ่า เฉลี่ย เฉลี่ยกันว่าจาก สองแสนสอง เนี่ย เบ็ดเสร็จเหลือกันประมาณ แสนเจ็ด แสนแปด
โอ้โฮ เยี่ยมเลยครับ
ครับผม
ราคา
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ของเราก็เหมือนเป็นแกนนำ แล้วก็ขอแค่เลือกแปลงก่อน
ครับ
แค่นั้นเอง
อือฮึ
ส่วนคนอื่นที่ตามมาทีหลังก็เลือกกันตามลำดับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ เรามาพูดถึง อ่า ปัญหาและอุปสรรคที่เจอใน ในการหาคนมาหารสำหรับพรอเจกต์ครั้งเนี้ย อ่า คุณพี่เจออะไรมาบ้างครับผม
อืม
เกี่ยวกับครั้งเนี้ยครับที่เราหาคนเนี่ยครับ
ปัญหาก็คือ อ่า รสนิยมของคนอะไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน
อา
การที่จะชอบที่แปลงเดียวกันเนี่ย มันก็จะค่อนข้างยาก บางท่านไปก็จะไม่ตอบโจทย์
ครับ
นะครับ กว่าจะเจอคนที่ตอบโจทย์ครบทุกแปลงได้ที่เราต้องการเนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึง แต่โชคดีที่ที่เนี้ยมัน มันค่อนข้างเกือบตอบโจทย์อะครับ มันจะไม่ตอบโจทย์คนที่ไม่มีรถแค่นั้นเอง
อือฮึ
อ่า ท่านไหนที่ไม่มีรถส่วนตัว พอไปดูที่เราก็จะไม่ค่อยชอบ
อือฮึ
เพราะ อ่า อย่างหลายท่านยังอาศัยเหมือนรถโดยสารต้องผ่านที่อะไรเงี้ย อันนั้นจะยากหน่อย
ครับ
นะครับ แล้วก็พอ พอทุกคนมารวมตัวกันแล้ว บังเอิญมากเลยที่ทุกคนโจทย์เดียวกันคือต้องการทำบ้านสวน ไม่ได้มีใครซื้อเก็งกำไร
อือฮึ อ๋อ
อ่า ถ้าเป็นคนซื้อเก็งกำไรเขาก็จะไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็ตัดสินใจได้เลย แต่ทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าฉันต้องมาอยู่ที่นี่
ครับ
ความคิดเขาก็จะต้องมีการตัดสินใจจากครอบครัวเขาด้วย แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนได้โจทย์ ได้ ได้คนกลุ่มเดียวกันเลยที่มีลักษณะเหมือนกันคือต้องการบ้านสวนหลังแรก
อือฮึ
ที่ที่ดินประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่
อือฮึ มันก็เลยดู
ใน
ก็เลยดูแบบ ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ ไม่เจออุปสรรคอะไรสักเท่าไรใช่ไหมครับ?
อ่าไม่ได้เจอ ไม่ได้เจออุปสรรค อ้อ มีอุปสรรคนิดนึงเรื่องของเรา แต่ไม่รู้เรียกเป็นอุปสรรคหรือเปล่า เรื่องของความไม่รู้ดีกว่า คือท่านที่นำเสนอเนี่ย
ครับ
ที่ดินน่ะยังติดอยู่ที่แบงก์
อ๋อ
เคยนัดโอนกันทีนึงแต่ปรากฏว่าไม่รู้ขั้นตอนเพราะพวกเราทุกคนเป็นคนซื้อมือใหม่
ครับ
ไม่รู้ว่าจะต้องไปไถ่ถอนโฉนดก่อน
ครับ
อ่าไม่รู้ใน process อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็เลยพอนัดโอนครั้งแรกเนี่ยก็เลยไม่สำเร็จ
อือฮึ
อืมทีนี้เนี่ยจะนัดโอนใหม่อีกสามวันนี้แหละครับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยแปลงนี้จะได้โอนแล้ว
อ๋อ นี่คือ status อัปเดตล่าสุดใช่ไหมครับ สำหรับแปลงนี้อืม
ล่าสุดครับอีกสามวันจะโอน
โอเค
ก็มีมีท่านหนึ่งก็ไปเอาโฉนดออกจากแบงก์มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วตอนเบื้องต้นน่ะ ในใจที่เราคิดว่าจะมาหาคนหาเนี่ย เราคิดว่าเรากังวลอะไรไหม อาจจะเจออุปสรรคอะไรไหมในใจอะครับ ตอน ตอนแรกเลยครับ
กังวลว่า เราจะชอบคนเดียวหรือเปล่า
ครับ
เหมือนกับเราไปเห็นแล้วเราชอบคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอไปดูหลายๆท่านที่มาดูก็เขาก็ชอบอยู่เหมือนกัน
อือฮึ โอเค แล้วสมมุติว่าที่นี่มีกี่แปลงครับที่เราหาคนหาร
เอ่อสิบเก้าแปลงครับเก้าแปลง
เก้า แปลง สมมุติว่า อ่า มีจำนวนหลายแปลงเนี่ย สมมุติว่ามีคนใดคนหนึ่งนะครับ ในโจทย์ในใจคือว่า ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่ง แบบ cancel กลางอากาศ อะไรเงี้ย ตอนนั้นเหมือนที่ อ่า คุณพี่เคยมาปรึกษาแอดมินเนาะว่า แล้วแอดมินก็เลยถามไปว่า
ครับผม
ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย เอ่อ คุณพี่จะแก้ไขยังไง และลองบอก บอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าตอนนั้นมี
อ๋อ
มีเขาเรียกว่าแผนในใจที่จะ support ปัญหาการโดดกลางอากาศของแบบคนที่จะแบบสละสิทธิ์ cancel ไม่เอาได้ยังไงครับ
อ๋อ ได้ครับสำหรับแผน B ที่ถ้าเกิดว่าเจอลูกค้าหรือเพื่อนที่ cancel กันมานะครับก็เลยก็คิดว่าในในส่วนของที่ดินแปลงเนี้ยเราชอบอยู่แล้ว
ครับ
เราชอบเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เราได้ต่อราคาจนเรารู้สึกว่าเราจ่ายได้
อือฮึ
ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
เราก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีท่านใดที่ cancel
ครับ
ระหว่างทาง
ครับ
เรายังสวมคือเรายังสามารถซื้อซื้อกลับมาได้เพราะเราคิดว่าอ่ามันอาจจะไม่ได้มากเกินกำลังเราและหรือเราซื้อมาแล้วเนี่ยในอนาคตเรายังพอทอนแบ่งออกได้
อือฮึ อ๋อ แล้วก็คือเราเอาเองเลย
ครับ
ถ้า ถ้ามีใครไม่เอา
อ่ะ
อะ เราก็ไหวที่เอา ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่
อา แต่ถ้า
เหมือนรับผิดชอบชวนเขามาแล้วเราก็เลยเอาไว้ละกันมันจะได้จบในแปลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ ครับผมอือฮึแล้วในใจเราก็โอเคอยู่แล้ว ถ้าจะเอาเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับในใจจะเอาแปลงนี้อยู่แล้วเพียงแต่จริงๆอ่ะอยากได้ถึงสี่ห้าไร่เลยตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เงินสดจำกัด
อา เนาะ
สถานการณ์แบบนี้เรา
ครับ ใช่ ๆเราอาจจะต้อง
เราอยากจะกอดเงินสดไว้เยอะๆก่อน
อาเราก็ต้องมีสำรองไว้เนาะ ครับ
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่าโอเคได้เพื่อนมาแบ่งแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือทำให้ให้แปลงนี้มันเป็นชุมชนขึ้นมามีห้าถึงหก
ครับผม
ครอบครัวมารวมตัวกันอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าที่ดินเราจะไม่เหงา
อ๋อ โอเค
ครับผม
ก็เลยตรงสเปกราบรื่น ค่อนข้างที่จะอาแบบ
ตรงสเปคเลยครับ ตอบโจทย์กับที่ที่แอดมินพยายามตั้งกลุ่มนี้มาเพื่อที่เหมือนหาเพื่อนมาหาที่ดิน
ครับผม
นอกจากเราได้เพื่อนแล้วเราก็ได้ชุมชนเราก็ได้เพื่อนบ้านด้วยแล้วก็เราก็ได้ที่ดินที่ราคาถูกลงด้วย
อือฮึ โอเค สุดท้ายนี้อยากจะฝาก อ่า อะไรกับเพื่อนๆในสมาชิกในกลุ่มไหมครับ เกี่ยวกับอ่าจะบอกใน
อ๋อ
ในมุมที่ว่า อ่า เข้ามากลุ่มนี้แล้ว แล้วมันแตกต่างอย่างไร แล้วมัน มันดียังไง หรือ หรือมันไม่ดียังไงก็บอกกล่าวกันได้นะครับ ในมุมมองของ อ่า คุณพี่ เพื่อจะได้เป็นแบบ เอ่อ มุมมองต่อสมาชิกท่านอื่นว่า เฮ้ย เข้ามากลุ่มนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไร หรือ หรือเราจะได้อะไรจากที่นี่
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
อา พอดี อ่า จากที่เข้ากลุ่มอื่นเนี่ย มันจะมีแต่คนมาบ่นว่า มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ
ครับ
ที่ผมเห็นในกลุ่มอื่นนะครับ กลุ่มขายที่ทั่ว ๆ ไปอะครับ
ครับ
แต่กลุ่มนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นการรวมตัวของทั้งคนขาย
ครับ
และคนที่พร้อมจะซื้อ
ครับผม
เพียงแต่ว่าถ้าสินค้าของคุณอยู่ในทำเลที่ถูกใจและในราคาที่ซื้อได้
ครับ
ผมคิดว่าในกลุ่มเนี้ยจะทำให้เกิดการซื้อขาย
ครับ
เกิดการ โฟลว์ ของ ของที่ดินที่อยาก ที่อยากรอขาย คนที่อยากได้ที่ อย่างเงี้ยผมว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะช่วยทำให้คน
ครับ
สอง กลุ่มเนี้ย ทั้งคนซื้อและคนขายเนี่ยเจอกันได้เร็วขึ้น
โอเค ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่มาช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับผม อาจจะ
ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จบนะครับ
ทำให้เออ ครับๆเนาะ
ได้แปลงนี้ไปแล้วก็ยัง ก็ยังคิดว่าการที่ การที่ใช้วิธีนี้ใน ใน ใน ในชุมชนของแอดมินเนี่ยครับ
ครับ
มันยังทำให้เรายังสามารถหาที่ได้อื่นได้อีกอะไรเงี้ย ก็เลย
อ๋อมันยังไปต่อได้อีกเนาะ
ยัง
แบบเรา
ยังไปต่อได้เพราะว่า
อา
เราใช้ เราใช้งบถูกกว่าที่เราตั้งใจไว้
ครับ
ก็ยังเหลือพอที่จะหาได้อีกแปลงเล็กๆ
ครับผม ครับผม
ครับผมก็ยัง
อืม
ยังหาอยู่ ไม่ใช่ว่าได้แล้วก็จะ จะออกจากเพจนะครับ จาก จากกลุ่มไม่
ครับ
ก็ยัง ยังคิดว่ากลุ่มเนี่ยมีประโยชน์ ก็เลยคิดว่ายังไงอยากจะได้อีกสักที่สองที่ครับ
เนาะ ผมเชื่อว่ามันสามารถสร้างโอกาสให้เรานะครับ กับเพื่อนเรานะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
กับปัจจัยการเงินของเรา
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ความฝัน แล้วก็เป้าหมายของเรานะว่า ตอนนี้มันเป็นชุมชนที่สามารถ อ่า เชื่อมโยงทุก ๆ คน ทุก ๆ ฝ่ายนะครับ
ครับผม
ให้ได้เข้ามาพูดคุยกัน เสนอแนะกันนะครับ
ครับผม
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกนะครับผม
ได้ครับ ขอบคุณแอดมินเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ